สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกันแบบสภาพเพิ่งตื่นนอนฮ่าฮ่าเพราะว่าเวลานี้ตอนนี้นะคะคือตีสี่สิบห้ารถกำลังมาแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ดูของ อ้าว ปิดไฟไปแล้ว บายรถกำลังมาแล้ว เดี๋ยวเราลงลงไปกันค่ะ นี่รถตู้ของเราค่ะ มาถึงแล้ว มีกันสองคนสองหนอ เว้ย สว่างแล้ว เย้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางนะคะ มุ่งหน้าไป Buriram แต่จะไปทำอะไร แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็คือกำลังจะมี MotoGP ที่สนามช้างอารีนานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเดินทางไปก่อน เพราะว่าเรามีนัดสำคัญวันนี้ตอน สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ แล้วก็อีกสักประมาณสามชั่วโมงเราก็จะไปถึงที่สนาม แต่จะไปเจอใครหรือไปทำอะไรนั้น อุบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ เข้าปั๊มปตทนะคะ ก็เลยเจอเขาแจกโบรชัวร์นี้พอดี Buriram to the world ก็คือใครที่มางาน MotoGP อ่ะก็เป๊ะเลยนี่ เขามีแบบว่าบอกด้วยว่ามี shuttle service ที่สนามว่าแบบจาก gate หนึ่งสองสามอย่างนี้มีรถรับส่งดูหน้าตา shuttle เขาน่ารักไหมมีความเป็นไทย มีความเป็นไทยสูงมาก แล้วก็มี City Transfer มี map บอกด้วยนะว่าแบบ
อันนี้คืออะไรฮะคือเป็นรถบัสเหรอ
ถ้า ถ้าเขามา ถ้าคนที่เดินทางมาด้วยรถบัสที่สถานีรถบัส ก็คือต้องต่อมาด้วยบัสยังไง อะไรอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือถ้ามาจากรถไฟหรือมาที่จาก airport อย่างเงี้ย เออเขาก็มีรถบัส transfer มาที่สนาม ประมาณนี้ ดูดีนะ ดูเหมือนแบบ เหมือนไปดูสนามเมืองนอกเลย แล้วก็มีรายการ
อัน
list แบบที่พักร้านอาหารด้วยนะคะ ถ้าใครมาแวะร้านคาเฟ่อเมซอนในปตทก็มาหยิบได้นะคะทุกคน ตอนนี้เรามา drop อยู่ที่ ที่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะ เป็นเหมือนบ้าน
ฟาร์มหนึ่งฟาร์ม
เป็นฟาร์มที่อยู่ในที่ Buriram นะคะ เพื่อที่จะรอเวลาเพื่อที่จะเข้าไป เอ่อ
เดินเดินไปดูเดินไปเรื่อย
เป็น เขาน่าจะมีการถ่ายทำแล้วก็อะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ media session ให้เรา ได้เห็นตัวจริงของนักแข่งคนหนึ่ง สองคน ฮ่าฮ่าเขาให้เราแบบนั่งเล่นพักผ่อนก่อนนะคะ โอ้ เป็นเหมือนกองถ่ายของ Red Bull ให้ดูนะ นี่ ไม่รู้เดี๋ยวเขาน่าจะมีวิดีโออะไรออกไป เหมือนเขากำลังเตรียมพร้อมกันอยู่นะคะ น่าจะมีถ่ายกับน้องควายด้วยหรือเปล่า เป็นคอนเซปต์ของ Red Bull มีรถเตรียมเอาไว้ด้วยอ่ะ น่าจะมีการแข่งขันเกิดขึ้น
ใช่
อันนี้ควายใช่ไหม ไม่ใช่วัวใช่ไหม ใช่ อันนี้ควาย ฮัลโหล Hi Hi ดีนะเราใส่เสื้อ Red Bull มาพอดีเลย เข้าเข้ากับธีม เขาน่าจะให้ขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไอ้พวกแบบอย่างเงี้ย
นั่นดิ
เหมือนแบบย่าม อารมณ์ย่ามแบบย่ามไทยๆอ่ะทุกคน มีขนของแล้วก็มีตะกร้ออะไร เอ้ยเขาเรียก อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียกไม่ถูกอ่ะ ช่วยด้วย <laughs> น่าจะบันเทิงน่าดูเลยอ่ะ
เออเพิ่งเห็นว่าเขาตั้งกรวยด้วยนี่หว่า
ใช่ก็คือเขาน่าจะให้ขับแบบซิกแซกซิกแซกตื่นเต้นมากแต่เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ <laughs> เรามาดูแบบ เอาจริงเราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเราต้องมาแบบสถานที่อย่างนี้แล้วได้ดู behind the scene นะ น่าจะต้องขับแล้วก็มีแบบไปอ้อมกรวยด้วยนะคะ เขามีกรวยตั้งเอาไว้อยู่ ของเยอะไม่รู้ว่ามีข้างในมันมีของหรือเปล่าด้วยนะเนี่ย เฮ้ยทุกคนทุกคนเขากำลังจะพาน้องควายออกมา เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ได้ปะเนี่ย น้องมาแล้ว น้องออกมาแล้ว อ้าว กลับไปแล้ว มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว มากันใหญ่แล้ว สวัสดีค่ะ น้องลงน้ำอาบน้ำแล้ว ร้อนนะเนี่ย ลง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  นี่ด้านหลังควายอาบน้ำนะคะทุกคน คือสนามช้าง International Circuit ตูนแต่ว่าเรายังไปไม่ถึงนะคะ มาแวะที่กองถ่ายอันนี้ก่อน แบบไม่รู้ตัว <laughs> เท้าความสักนิดนึงดีกว่า ว่าทำไมเราถึงได้มาที่นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งทางทีมงานของ TikTok นะคะ แล้วก็ทางทีมของ Red Bull กับ Yamaha นะคะ ที่ชวนเรามาทำข่าวนะคะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ในงาน motogp นะคะ แล้วแบบเราชอบการแข่งขันแบบพวกรถแข่งอะไร motogp ก็ติดตามบ้างอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบโอเค ต้องรีบคว้าโอกาสนี้นะคะ แล้วก็มาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็เลยแบบโอเคอาจจะมีอะไร Exclusive มาฝากทุกคนหลายๆคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็โชคดีมากเพราะว่ามันมาที่เมืองไทยด้วยเนาะเราก็เลยอาจจะเออได้แบบ access อะไรต่างๆมากกว่าประเทศเวลาที่เราแบบไปที่ประเทศอื่นนิดนึงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ รอเวลาอย่างเดียวนะคะ ยังทำอะไรไม่ได้รอนักแข่ง ที่ยังไม่บอกว่าคือใคร เขาก็มีแบบพวก prop อะไรต่างๆของ Red Bull มาตั้ง เพื่อแบบความเป็น branding
มันมีน้ำข้างในด้วยนะ
เทิร์นเทิร์น Red Bull Energy เมื่อไหร่เขาจะมานะเขาคนนั้นเมื่อไหร่จะมานะ
ได้ยินเขาคุยกัน ว่าไปรับมาร์เก็ตหน่อย
เฮ้ย ตัดออกเลยตัดออก เซนเซอร์
ตามน้องควายมา
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
จิ๊บค่ะ
พี่จิ๊บอ๋อ
พอดีตามน้องควายกับพี่เขาดูในเพจมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกต้นมงต้นไม้มีควายมีพี่หนุ่มเขาชอบ
ค่ะ อ่าเป็นแบบธีมไทยๆดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พอดีพอดีมันใกล้สนามด้วยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะสนามอยู่ข้างหลังเลย
อันนี้เขาเรียกว่าน้องควายออร์แกนิกค่ะเพราะว่าปลูกหญ้าอินทรีย์เลี้ยงควายค่ะ
<laughs> อ๋อ ปลูกหญ้าอินทรีย์แต่ละตัวนี้มีชื่อไหมคะน้องมีชื่อไหม
จะมีตัวตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะ มีแค่ตัวเดียวที่มีอ๋อจะมีสองตัวที่ที่พี่รู้เพราะว่าปกติจะเป็นเป็นเฮียดูจะมีแม่กำไล
อ่า
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือน้องกัญชาเพราะว่าคลอดวันปลดล็อกกัญชา
<laughs> อ๋อ
ออกมาลืมตาดูโลกค่ะวันปลดล็อกพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ น้องกัญชาพอดี
ชื่อน้องกัญชาเดี๋ยวน้องไปอยู่ไหนแล้วเนาะน้องก็จะคึกๆหน่อยอะค่ะ
ค่ะ อืมก็ตามชื่อ
ตามชื่อเลยค่ะ จะทำหน้าคึกๆอยู่ตลอดเวลา
เออ
น้องกัญชา
เพิ่งเคยเห็นน้องใกล้ๆแบบนี้ตัวใหญ่
ตะพูนมุฟมุฟมุฟน้องควายหน่อย เอาเอาน้องควายไปไว้ตรงกลางๆได้แล้วค่ะ
เอาไปไว้กลางๆเขาอยากได้น้องเข้าเฟรม
เขาคง เขาว่าทำยังไงดีว่า เขาเขาอยากได้ละเขาอยากได้เขาละ
นี่นะคะเบื้องหลัง
อ๋อ
<laughs> การต้อนน้องเข้าเฟรม
ตอนตอนตอนน้องออกมาหน่อย
เออ
มาแล้วทุกคนเห็นไหมว่าใคร
ปิดตามาด้วย
ปิดตาด้วยเหรอ
ใช่ ปิดตามา
แต่เรามองไม่เห็นเขาเลยอะเราอยู่ไกลมากพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ marcmarquez และ alexmarquez ต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> แข่งกันนะคะพี่น้อง
Three, two, one, action.
We are MotoGP riders and brothers and competitive in everything.
And cut. Okay, perfect. Perfect. Now.
ไปแอบเก็บคลิปมาอย่างใกล้ชิด <laughs> marcmarquez กับ alexmarquez นะคะทุกคนใกล้มากเขากำลังถ่ายเป็นเหมือนกับ คอนเทนต์ของ Red Bull นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงในทางช่อง TikTok ของ Red Bull Thailand แล้วก็เดี๋ยวแนนจะลงเป็น behind the scene เนาะอันเนี้ยแหละที่ที่อุบไว้ไม่อยากบอกทุกคนแต่แรกอยากให้เซอร์ไพรส์นะคะ ไม่รู้เซอร์ไพรส์หรือเปล่า แต่ตอนนี้เรากำลังต้องรีบวิ่งมาหลบอยู่ที่เดิมไกลๆ เพราะว่าเขาจะเริ่ม ขับรถมอไซค์แข่งกันแล้ว มาแล้ว ชนชน กระจาย ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอัน ตอนนี้มาร์กว่านำอยู่นะคะ ชนกันอีกแล้วนะคะ <laughs> มัวมัวอะไร มาร์กแล้วมาร์กไปแล้วมาร์กไปแล้วอะไรอะไรแซง อเล็กชนะโอ้
อเล็กซ์วิ
อเล็กซ์วิน หามากทุกคน คือตอนนี้ทุกคนแบบวิ่งไปดูเขาไปกินลูกชิ้นเขาไปกินลูกชิ้นยืนกินตลกมากคือ <laughs> ตอนแรกมาร์กก็นำอยู่ดีๆอเล็กแบบว่าทุลักทุเลมาก ทำของหล่นอะไรหล่นแต่ก็สุดท้ายวิ่งไปได้นะคะเข้าเฟรมเข้าเฟรมกับสองมาเกสนะคะพี่น้อง ยืนเมาส์กันอยู่ว่าเมื่อกี้ใครทำผลงานเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะคะก็จะ เป็นถ่ายรูปนะคะ มีทีมงาน MotoGP มาด้วย
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of
เขาจะมา ลองกินลูกชิ้นยืนกิน
¿Eh? Sí.
เออ
Tengo el estómago yo para probar eso.
ลูกชิ้นยืนกินเหรอ marcmarquez alexmarquez ค่ะทุกคน ตลกมาก
Spicy? Spicy?
Spicy.
Ah, little, little.
<laughs>
Spicy? No, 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 no. Good, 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 good. Good, good, good. Spicy. Spicy, spicy. Sí? What? Spicy? Spicy? Spicy?
<laughs>
Spicy? Very, very, eh? Sí?
มาร์กยังแบบว่า ไม่รู้จะกินดีไหมบอกว่าเผ็ดเผ็ดไม่กล้ากินครับ ไม่เอาไม่กิน หลอกน้องกิน นี่นะคะ ทีมงานของทาง MotoGP เขาก็มาเก็บเบื้องหลังด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มาคุยกับสื่อไทยใช้กล้องอะไรอยู่ใช้กล้องอะไร ฝนตกแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ว้าว It's raining.
The start.
ฝนตก Oh my god.
My head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
What do you expect for this race this weekend?
I hope I'm coming uh, and recovering from an injury that I broke four ribs in India. So uh, day by day I'm better. Uh, we did uh, last, last weekend in Australia and it was quite good. So expecting the, this uh, weekend to be a little bit more fit and to fight for better positions like top five, something like that.
Good luck for this weekend.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Uh, take a photo.
Yeah, yeah, yeah. Thank you. Thank you.
ทำไมไม่พูดภาษาสเปน
โอ้
เอาดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลย เรียกเลยว่าอะไรไง
เดี๋ยวพูดกับมาร์เกสไอ้มาร์ค
โอเคนะโอเค one two three more.
Thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Thank you, everybody. Thank you, everybody.
ทุกคนฝนตกหนักพอดีเลยพอถ่ายเสร็จ โอ้ว้าวเออเมื่อกี้ได้ถ่ายรูปกับมาเกสด้วยอะกับอเล็กซ์ด้วยนะคะ ได้พูดคุยแล้วก็ถ่ายรูปนะเขามาโอบหลังเราแบบนี้ด้วยแบบแตะหลังแบบนี้ด้วยอ่ะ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 ฟินแล้วจบแล้ววันนี้ แต่ตอนนี้หิวมากฝนก็ตกแล้ว ลาก่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย เขาก็น่ารักนะ ถึงแม้ว่าจะถ่ายเยอะเหนื่อยแล้วก็มีแต่คนขอถ่ายรูปแต่ว่า
หมาก็อยากถ่ายด้วย
เขาก็หยุดให้ถ่ายทุกคนเลย ตอนนี้นะคะ การถ่ายทำจบแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรม แล้วก็เดี๋ยวมีพี่ทีมงาน Red Bull เขาขับรถไปส่งเราฮ่าฮ่าเราก็จะไปเช็คอินแล้วก็พักผ่อนกันแป๊บหนึ่งหาอะไรกิน เพราะว่าหิวมาก กินแซนด์วิชไปแค่อย่างเดียวตอนเช้า
ถือเลยแบบ
เอาของแบบไป